โครงการบ้านใกล้ห้างโรบินสัน2 5 2 6ถึงี่ิกุมภาหนี้เดวาสิริสรทอเปิดโซนใหม่ใหญ่กว่าเดิมพาชมบ้านหลังใหญ่3านอน3าน้ำ3าจอดดูให้จบนี้ของแถมด้วยนะมาเริ่มกันที่ประตูรู้ว่าไม่ต้องใช้มือเปิดใช้ปากก็พอเปิดอตัตโนมัติแบบตัวแม่ตัวน้ำไหมล่ะต่อกันที่ประตูดิจิตอลหรอสแกนอยู่มือกดรหัสเข้าบ้านกันไปเลยพอเข้ามาก็จะเจอกับโซน,นเลฟวิงพดานสูงถึง2.8เมตรปร่มลง ของใหญ่จุใจบ้านไม่รกเก็บคนสวยเข้าไปได้ทั้งตัวแบบนี้เลยสําหรับบันไดเป็นงานคอนกรีเตเสริมเหล็กราวจับสแตนเลสตีลผืนเป็นกระเรื่องนำเข้าด้วยนะดีไซน์บ้านเก๋มากมีอัพเปอร์เปซด,ด้านนี้จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์ดับผ้าสวยงามวงกว้างขวางมีมุมวอล์กอีโคเซตและห้องน้ำในตัวสุขภัณฑ์ของที่นี่จะเป็นระบบชาระล้างอัตโนมัติของโคเลอร์ทุกง ชาวเวอร์มาให้พร้อมใช้งานเริ่ดเวอร์ในส่วนระเบียงก็กว้างจิบกา,ฟาแฟเทฟวิวชิลเลยชั้นสองที่เหลือจะมีห้องนอนอีกสองห้องใหญ่และห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่เหมือนกับห้องน้ำมสเต์เพคยังไฮไล์ย,ยังไม่หมดแปลงนี้จะเป็นหลางริมหลังบ้านไม่ติดใครปลอดภัยด้วยพลนงและรั้วไฟฟ้าพื้นที่ขนาดใหญ่พิเศษต่อเติมได้เต็มที่ไม่เชื่อใช่ไหมเราวัดให้แล้วตัวบ้านางจากรัว้วถึง420ซนติเมตรทางบานกว้างไม่ติดใครด้วยฝัด บ้านเนานดินทางง่ายมากขับตรงผ่านไม่กับโฮมช,ชัชเนเรามาเจอเลยอ,อยู่ซ้ายมือตรงข้ามปาร์มคาเ็่สวยงางสุดจะกุ๊บคันใกล้โรบินสันแค่ไหนดูเอาพิเศษเมื่อจองภายในงานรับของแถมทั้งหมดนี้กลับไปเลย